คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับช่องป๋าปอน วี สอง นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมาห้าสิบนะครับทุกคนนะอ่ะโอเคจัดไปวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับนะเออรู้เรื่อง ก็ขอไล่ไปอย่างละสิบรอบเหมือนเดิมแล้วกันนะครับนะเออสลับทุนน้อยๆนะครับแล้วก็ไล่แบบขั้นบันไดนะครับนะเออ ก็อย่างละสิบรอบนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะเออจัดไปครับ ก็ไปเบสหกนะครับสิบรอบเลยก็ขึ้นไป เจ็ดจุดห้า สิบรอบนะครับทุกคนนะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเออ ก็ไล่ไปอย่างละสิบรอบนะครับนะรู้เรื่องนะครับ ก็เล่นเป็นเวลาห้าทุ่ม สิบเก้านะครับทุกคนนะอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มาก็ถือว่าดึกอยู่นะครับวัยรุ่นนะเออจัดไปวัยรุ่น วัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะเออจัดไป แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องเกม พี จี ด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นเออเอ้า อย่าลืมนะครับกดไลค์ก่อนกดซองนะครับนะอ่ะเต็มกาลาบิลนะครับ ก็คลิปนี้นะครับแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนก็คอมเมนต์บอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับนะเออรู้เรื่องนะครับ ระหว่างรอซองก็คอมเมนต์มาแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนนะครับ อ่ะโอเคจัดไปนะครับวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับ <laughs> อ่าฮะโบนัสมาอีกแล้วนะครับนะ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับมา ฟันสิงโตนก่อนนะครับจังหวะนี้เนาะเออรู้เรื่องนะครับมา ขอดาบคงดาบคู่หน่อยแล้วกันเฮ้ยโดนเฉยเลยนะครับเอ้าเต็มกาลาบิลนะครับ เออมันต้องอย่างซี่นะครับ <laughs> ดอกแรกก็โดนจึ๊บเอ้ย ไม่มีหลบหลบไม่เป็นหรือเปล่านะครับ <laughs> จึ๊บโอ้โห ไม่โดนนะครับ โอ้โหหลบไปได้ไงวะเนี่ย หลบแบบโคตรเก่งนะครับนะวัยรุ่นนะ เอาแล้ว <laughs> โอ้โห เออรู้เรื่องนะครับ เมกาวินนะครับไปรุ่นนะเออ ขอแจมๆหน่อยโอ้โหดูมัน เกินไปหัวหน้า อ่ะโอเคนะครับจบมาที่สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับนะ ไปดูกันต่อเลยนะครับวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับนะ ขอสวยๆนะครับ อ่ะ ไปสิบรอบนะครับรู้เรื่องเฮ้ย อะไรกับเนี่ยดูมันมานะครับเอ้าสวยพี่สวยนะครับ <laughs> เออ อ่ะโอเคนะครับเต็มกราฟนะครับวัยรุ่นนะเออ อ่ะไปดูกันต่อนะครับโอ้ย สวยจัดนะครับ อ่ะโอเคนะครับจัดไปวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับ โอ้ โอ้โหดูมันมา <laughs> โอ้ อ่ะโอเคนะครับไปกันต่อนะครับอีกสิบรอบนะครับทุกคนนะก็อย่างที่บอกนะครับนะเราไล่ขึ้นไปอย่างละสิบรอบนะครับแบบเรื่อยๆนะครับแบบขั้นบันไดนะครับไม่ต้องไปกระโดดมันนะครับนะเออก็ทริคไล่เบสเด็ดๆนะครับนะเอาเรื่องนะครับทุกคนนะเต็มกราบิลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเออคลิปแจ้งเตือนไม่แก้ไม่แจ้งเตือนก็คอมเมนต์บอกผมมาหน่อยละกันนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับเออรับทราบนะฮะ โอเคไม่อยากจะไปต่อเลยนะขอแต่เศษไปหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าตัดเศษทีไรก็โดนทุกทีเลยนะครับวัยรุ่นนะเออ <laughs> เฮ้ย สิบห้าเฉยเลยเหรอเนี่ย เออเหมือนจะเป็นโล่นะครับวัยรุ่นนะ <laughs> เอา ว่าแล้วมันต้องโดนนะครับโอ้โหเกินไป ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็โหว่าสิบบวกมาห้าร้อยก็ถือว่าสวยพอสมควรนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมจุกกลูหวานเจี๊ยบเออ